สวัสดีครับผมช่อง channel จะมาแจกรีวิว addon Connected Texture ซึ่งเป็น addon ที่ทำให้บล็อกเชื่อมต่อกันนะครับที่การลง addon นี้ก็ง่ายครับ ไปที่ Behind Pack จากนั้นก็เลื่อนหา addon Connected Texture บี พี หลังจากนั้นกด Activate ไปเลยนะครับ เมื่อกด Activate addon นี้เสร็จแล้วนะครับ ตรง Behind Pack อ่ะก็จะมีการ Activate ของตัว Resource Pack แบบอัตโนมัติเลยนะครับและที่สำคัญนะครับ addon นี้ไม่จำเป็นต้องเปิด Feature Experiment นะครับโดยนะครับผมยกตัวอย่างเป็น Connected Smooth Stone นะครับ ซึ่งไอตัว Connected Smooth Stone ครับเมื่อเรามาต่อแบบนี้นะครับ มันก็เป็นการเชื่อมต่อกันนะครับ จากแต่ก่อนที่มันจะไม่เชื่อมต่อกันแบบนี้นะครับ ที่เชื่อมต่อกันจะเป็นแบบนี้นะครับ และอย่างหนึ่งนะครับก็คือ connected plank นะครับ เมื่อเรามาวางติดกันแบบนี้นะครับไอ้ไม้สองชนิดที่ต่างกันนะครับ มีตรงส่วนที่มันยื่นออกมานะครับ เพื่อทำการเชื่อมติดกัน และสิ่งที่ขาดไม่ได้ใน addon นี้นะครับก็คือ connected crafting table โดยวิธีการ craft ก็คือเอา crafting table ติดมา craft แบบนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น connected crafting table นะครับ มาจะเป็นการ craft บล็อกที่มาจาก addon นี้ครับ ก็คือเอาบล็อกตัวปกติไปแล้วจากนั้นแล้วก็เป็นอาศัยในเครื่องเอาไปใส่ใน connector crafting table นะครับ ก็จะเป็นบล็อกที่สามารถเชื่อมติดกันได้นะครับ ต่อมาจะเป็นบล็อกที่สามารถเชื่อมติดกันได้นะครับ บล็อกไม้ที่เป็นตระกูล plank บล็อกกระจกทั้งหมดที่เป็นแบบเต็ม บล็อกกระจกทั้งหมดที่เป็นกระจกแบบแบน บล็อกจำพวกหิน stone อิฐ บล็อก brick และบล็อก resin brick บล็อก sandstone และบล็อก red sandstone บล็อกแร่ต่างๆ บล็อก bookshelf บล็อก crafting table บล็อก sea lantern บล็อก redstone ต่อมานะครับจะเป็นบล็อกตระกูล polish หรือเป็นบล็อกตระกูลขัดเงา ก็ตามนี้เลยครับโอเคครับคลิปนี้ก็จะจบไปง่ายๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ลิงก์บอกเครดิตผมอยู่ไว้ด้านล่างนะครับ ใครดูมาจนจบขอบคุณที่มารับชมด้วยนะครับ